ไม่ผ่านไหน ว่าให้ให้ให้ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ คือคือคือไม่เป็น จังหวัดศรีสะเกษอาเพชรทางคุณหาร
อันนั้นเฮาก็สิไปส่งหนังสือ ส่งหนังสือก็สิไปส่งหนังสือเอ่อ การ
นนรอกาสิร่วมพลกันที่ศาลากลางบ้าน แล้วก็จะเคลื่อนขบวน
ร่วมโตกันแล้วก็ คัดค้าน การอันไปหาขายทางอากาศแล้วก็ส่งเรื่องไปถึงกระทรวงมหา
ไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีขอบเขตทั้งสี่ด้านไม่ถูกต้องค่ะ
ไม่ถูกต้อง
ค่ะแต่ความเป็นจริง มติที่ประชุมของพี่น้อง ในตำบลยาป่องกับตำบลหนองไผ่แปดหมู่บ้านสองตำบลนี้ มีความมีมติรวมกันว่าไม่มีพื้นที่จริงตามทะเบียน ถามอบตหนองไผ่ บอกว่าผมเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็ขยายกระจายไป ร่วมพูดไปอบตไป หนองไผ่เสร็จจากหนองไผ่แล้วเขาก็จะเข้าอำเภอเมือง เขาสิไปในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามจุดคือ
เป็นมะเร็งเต้านม
อืมแล้วรักษาหายไหม
หายค่ะหายอยู่นาน จนจนเพิ่งมาเจอเมื่อเมื่อ เอ่อปีใหม่
ช่วงปีใหม่เนี่ย
ใช่
อืม แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับรักการรักษาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รักษาตามอาการค่ะก็ให้คีโมไปเรื่อยๆแล้วก็ เหมือนช่วงที่ผ่านมามันลามหนัก
อืม
ไปต่อมน้ำเหลืองหรือพวกอะไรพวกนี้ ก็เลย
อืม ตอนปีใหม่เจอเป็นที่ไหนนะครับ
มะเร็งปอด
มะเร็งปอดครับ
ใช่ค่ะใกล้ๆกันข้างเดียวกัน
แล้วก็
กับ
ข้างไหนครับ
มา ข้างขวา
อืม